ทุกชิปที่อยู่ในมือถือ รถยนต์ไฟฟ้า หรือแม้แต่ เอ ไอ มีโอกาสสูงมากว่าออกแบบมาด้วยซอฟต์แวร์ของบริษัทนี้ Synopsys คือผู้นำระดับโลกในซอฟต์แวร์ออกแบบชิป หรือ อี ดี เอ มันคือเครื่องมือที่วิศวกรใช้สร้าง และตรวจสอบชิปเสมือนก่อนจะผลิตจริง ตั้งแต่วงจรเล็กๆ จนถึงสมองของ เอ ไอ ลูกค้าของ Synopsys คือบริษัทเช่น NVIDIA เอ เอ็ม ดี ที เอส เอ็ม ซี เพราะโลกยุคใหม่ต้องการชิปมากขึ้นทุกวัน ความต้องการใช้ซอฟต์แวร์ อี ดี เอ ก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุด Synopsys เพิ่งควบรวมกับ Ansys เพื่อรวมซอฟต์แวร์ออกแบบชิปเข้ากับเทคโนโลยีจำลองทางฟิสิกส์และวัสดุ กลายเป็นผู้นำครบวงจรตั้งแต่ซิลิคอนถึงระบบ แม้รายได้ไตรมาสล่าสุดจะต่ำกว่าคาด และหุ้นร่วงจากความกังวลในจีน แต่บริษัทก็ยังเดินหน้าเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ ที่ช่วยให้ชิป เอ ไอ ทำงานได้เร็วขึ้น บนกระบวนการผลิตล่าสุดของ ที เอส เอ็ม ซี ก้าวสำคัญของชิปรุ่นถัดไป Synopsys อาจไม่ใช่ผู้ผลิตชิป แต่คือผู้สร้างเครื่องมือที่ทำให้ทุกชิปเกิดขึ้นได้ คือผู้ออกแบบสมองของชิปโลกอย่างแท้จริงครับ